ร้านอาหาร Little HONGKONG เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาเวลาไหนก็ทานได้ ไม่ได้ไปฮ่องกงก็ขอมาทานที่นี่ก็แล้วกันนะ ทั้งด้านนอกและด้านในตกแต่งแบบจีนสวย Little HONGKONG ตั้งอยู่ที่ The Street รัชดา อยู่ชั้น G เลย เวลาเดินมาถึงปุ๊บก็เห็นเลยอยู่ด้านหน้า เรามาถึงมื้อกลางวันวันอาทิตย์ ลูกค้าเต็มเลยตกใจ เขาแต่งร้านแบบไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจีนค่ะ สีแดง สีฟ้า สีเขียว ดอกลวดลายเต็มไปหมด เหนือเบาะพนักพิงที่เห็นเป็นราวเนี่ยค่ะ เป็นราวสำหรับใส่ม่านสามารถลูดเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวได้ มากินข้าวที่
Little
HONGKONG อยู่ The Street รัชดา บะหมี่ผัดซอส เอ็กซ์ โอ เส้นหมี่เส้นเล็กนะ เหนียวนุ่มแล้วก็ให้เยอะมากๆ ซอส เอ็กซ์ โอ นี่เข้มข้น มีความเผ็ดเล็กน้อย ส่วนตัวกุ้งเนี่ยไปสะดุ้งน้ำมันให้กรอบๆ อร่อยเชียวแหละ ก๋วยเตี๋ยวหลอดของฮ่องกงเนี่ยส่วนมากแล้วเครื่องหรือว่าไส้เนี่ยไม่หลากหลายอะไรนะ ง่ายๆเรียบๆ แต่อร่อยแทบทุกอย่างเลย อันนี้เราเลือกเป็นไส้กุ้งกรอบ ก็กรอบจริงมาถึงแล้วก็ก็ลงซอสให้หน่อยนึงแล้วเราก็กินเลย มันจะดูดซึมน้ำซอสเข้ามากรุบกรอบในปาก ข้าวผัดฮ่องกงเป็นอะไรที่ผิดหวังไปหน่อยนึง ยังไม่หอมกระทะขนาดนั้น อ้าวหมดแล้ว กินได้แค่นี้เองเหรอ ก็แค่นี้แหละค่ะ มากันสองคน